สวัสดีครับ ชั่วโมงนี้เรามาดูข้อสอบกพ Exam สอบวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 เรื่องอนุกรม นะครับ จากโจทย์ข้อนี้ จะเห็นลักษณะของตัวเลข เป็นลักษณะของการเพิ่มขึ้น นะครับซึ่งลักษณะนี้ ก็น่าจะเป็นลักษณะของการบวกกันนั่นเองนะครับ แต่ลักษณะของตัวเลขตัวแรกกับตัวที่2นะครับเห็นว่าตัวเลขมันเท่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ จะไม่มีการเพิ่ม ใช่ไหมแต่ตัวเลขถัดมานะครับจาก 12 ไปนะครับ 21 ตรงนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ 21 ไป 39 เพิ่มขึ้น 39 ไปนะครับ 66 เพิ่มขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็ต้องดูว่านะครับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มแบบไหนเพิ่มเท่าไหร่นะครับ 12 ไป 12 ไม่ได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เราก็บอกว่าโอเค 0 ละกัน ใช่ไหมครับ ส่วน 12 นะครับไป 21 นะครับเพิ่มขึ้น นะด้วยการบวกนะครับบวก 9 เห็นไหมครับ ส่วน 21 ไป 39 เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เราก็พยายามดูว่า เราบวกกันเนี่ยอย่าให้มันพลาดกันละกันนะครับ ตรงนี้อย่างเช่นหลักหน่วยบวกหลักหน่วยก็จะได้หลักหน่วยใช่ไหมครับอย่างเงี้ย1บวกเลขอะไรครับได้ 9 ก็คือ1บวก8เห็นไหมครับ2บวกเลขอะไรครับได้3ก็คือ2อะไรครับบวก1อย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมครับ ต่อมาครับ9บวกเลขอะไรครับลงท้ายด้วยเลข6ใช่ไหมครับก็ต้อง9บวกอะไรครับบวก7ถูกไหม เพราะ9บวก7 16ใส่6ทด1ถูกไหมถูก3ทด1นะครับเป็น4 4บวกเลขอะไรได้6ก็ต้อง4นะครับ4บวก2อย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหมครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราต้องมาทราบว่านะครับตัวเลขถัดไปตรงนี้นะครับคือเลขอะไร ถูกไหมครับแต่เรายังไม่ทราบเราก็ต้องหาผลจากบรรทัดที่เรา ได้ตัวเลขขึ้นมาใหม่นะครับก็คือเลข0เลข9เลขนะครับ18เลข27อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับอันนี้บวกนะครับ ถูกไหม นะครับซึ่งจาก0ไป9เนี่ยก็เกิดจากการอะไรครับก็เกิดจากการบวก9ถูกไหม9ไป18นะครับก็เกิดจากการอะไรครับบวก9 18ไป27ก็เกิดจากการบวก9ใช่ไหมครับดังนั้นเลขถัดไปนะครับก็ต้องบวก9เช่นกัน ถูกไหมครับ27บวก9ได้ครับได้36ถูกไหมครับโอเคนะครับ งั้นเลขถัดไปที่เราต้องการของบรรทัดบนสุดใช่ไหมครับตรงนี้ก็เกิดจากการนำเลข66ตัวสุดท้ายนะครับมาบวกกับผลต่างของเลขบรรทัดล่างคืออะไรครับบวกกับ36จะได้เลขตัวถัดไปใช่ไหมครับ ดูนะ ถ้าเราบวกทีหลังก็ได้ครับอันนี้หลัก10นะครับเลข6ก็คือ60อันนี้หลัก10เลข3ก็คือ30 60บวก30ก็คือ90ถูกไหมครับหลักหน่วย6บวก6ได้12ก็บวก12เพราะฉะนั้น90บวก12คำตอบคืออะไรครับก็คือ100อะไรครับ102นั่นเอง นะครับก็จึงได้เท่ากับ102ตอบข้ออะไรครับตอบข้อ1นะครับสำหรับข้อนี้ก็เราได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพบกันครั้งต่อไปครับแต่ก่อนไปนะครับอย่าลืมกดรูปหัวใจ นะครับกดติดตามแล้วกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ